คลิปนี้แบบเดินเล่นเฉยๆไปบาร์ไป ลาบนั้นก็น่ากินนะ
อืม
สักถุงไหมขากลับ
เอาไหมล่ะจะได้ซื้อเลย
เออ ลาบน่ากินเนี่ย
อะไรดีคะ
อันนี้มั้งเออ
ลาบไก่ทอดค่ะพี่
อันนี้ลาบไก่ทอด
เออนี่แหละเอา
เขาไปกินของฟรีไม่ต้องมาเสียตังค์
อยากกิน
ฟรีก็ไม่อยากยืนลองอ่ะโอ้ยเจ๊บางคนมันเอานะ
ไม่เอาอ่ะนี่ก็ไม่เอาอ่ะยืนรอ
ถุงหนึ่งเอาถุงหนึ่งครับ
20 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ
ปลาหมึกนะ เกี๊ยว
ไม่เอาไม่อยากกินอันนี้ หอยหรือเปล่าปลาเค็มเหรอมั้ง ทอดผักให้ลูกค้าด้วย
อะไรจ๊ะ
<laughs> ซ้อนเนี่ยเดี๋ยวให้ไปสิ ซื้อขับซ้อนยายเลย เออ ไหนให้จอดนี่เหรอ ไตปลาไหม ไม่ได้กินนาน
ไตปลาถุง
เขาเป็นอีสานเหนือ
เท่าไหร่นะ
ยา30นะ ไปวัดกันเยอะเว้ยวันนี้ ไปไม่ตก ไปวัดไหนกันดีวัดกลางไหม
ไหน
ไปไม่หลบไปคิดไปเที่ยว
ของข้าวโพดยังไม่มี อะไรเพิ่มบ้างข้าว ไปดูตรงหมี่ตรงนู้นนะ กินหมี่ เสียยาวเหรอ ก็ได้นะ
ที่จะใส่ที่จะไม่นี่ ที่จะไม่ใส่หรอก ไม่หวาน
เท่าไหร่
นี่80จ้า
แล้วแบบนี้
อันนี้100ขาวจะกรอบๆนะไม่ฉ่ำ
ไม่ฉ่ำแต่อันนี้จะฉ่ำ
ใช่
ไม่ขม
ไม่ขม แต่นี่กรอบกว่ากรอบกรอบ
อันไหน
เออ
มันเป็นอะไรอ่ะอันนี้
ขาวน้ำผึ้งค่ะ
ร้านนั้นอ่ะ
อันนี้ทองดี
เอาไม่ได้เอาขาว แต่ไม่ฝ่อนะ
ไม่ฝ่อไม่ฝ่อ
เพราะมันดูเหมือนฝ่อ
ไม่ฝ่อมันแค่หัวนิดๆมันไม่ฝ่อแบบนั้นที่เป็นกระด้างกระด้าง มันจะเป็นเม็ด
ขนมไหม ฮะ
ตะโก้
เออ
อะไรอ่ะ
เดินนู้นน่ะ
นะ
แล้วก็เดิน ก็หา ลอตเตอรี่ไหม วันนี้ที่เท่าไหร่นะ14 45ยังไม่รู้เลยว่าจะออก
ปลาส้มปลาตะเพียน
สลีเพียบอ่ะ ฮะ เออ มิวสิกเหรอ
ใส่ต้องหมู
ข้าวเหนียวหมูปิ้งไหม
เรียกเอาเลยดี ครั้งที่แล้วผัดพริกเหรอ
ดูไหนต่อ ดูต่อยเนี่ย
ผัดกะเพรา
กะเพราหอยไหม
เอ้ยยังมีอยู่
นี่ไง
โอ้ อะไรคะ หอยแกะหอยตัวใหญ่ๆนั่นเลย
มีอยู่
จ้า ก็จะมาหาหอยตัว แกะหมดซะละ เอากันอันนี้หมด ลูก80ใหญ่100
60ใช่ไหม
จ้า60ค่ะปลาเค็มอะไรไหมคะ ปลาจวดปลาสลิดปลากุเลา110 บาท
เอาเค็มไหม
ไม่เค็มแล้วค่ะ
ไม่
ปลาเค็มไหมนะ
ปลาจวดสำลีค่ะ
แต่จะเอาไปซื้อก็เอาไปทอด
อันนี้ตัวใหญ่
อันนี้ปลาอะไรอะป้า
ปลาจวดสำลีค่ะ
ก้างเยอะไหม
ก็ไม่เยอะละค่ะอยู่ตรงกลางอ่ะ
เอาไปเราต้องเอาแบบทอดแบบกรอบๆก็ดี
บ้าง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 หน่อยค่ะทอดแล้วค่ะ
โลเท่าไหร่
170ค่ะ
กี่ตัวเนี่ย
ตัว นี่60 บาทค่ะ อันนี้80อันนี้40
เดินดูข้างในตลาดบ้าง
เดี๋ยวซื้อมะเขือ
เขือ มะเขือเหรอ
500ลูก นะน้องเมย์ปลามา
ปลานิลทอดอีกแล้ว เดี๋ยวว่าตรงนี้หน่อย ผักร้านไหนร้านนี้เหรอ ไป
ซื้อหมูปิ้งให้ลูกหน่อย
ไปไป ร้านไหน นู้น
เนี่ยร้านเนี่ย เท่าไหร่ดีคะ ไม้5 บาทเท่านั้น ข้าวต้มก็ไม่ขายข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
เรียบร้อยหมูปิ้งลูกชาย
ปิดท้ายด้วย
อืม ไม่เอาอะไรแล้วเนาะ ไก่ทอดร้านน้องว่ากินเปล่า หมดยัง ยังไม่หมดยังไม่หมด ผมกินแต่ถั่วทอด ไก่ป่ะ กลับตอนนี้ ไม่เอาอะไรแล้วนะ
ไปแล้ว พอแล้ว
มันจะได้หลายเมนู
จบไม้บ้านแม่ไม่มี
อ่า
มันไม่มีที่เป็นนี่เลย มันไม่เป็น
ไม่หรอ
มันไม่เป็น
อ๋อ
ไม่เอา
โอเค ไปที่รถครับตอนนี้เดินทางกลับแล้วเดี๋ยวแวะซื้อ กาแฟหน่อย
อันนี้มาวิ่งนะ
เดี๋ยว
มาวิ่งนะดูดิสองคนน่ะยกกันหน่อย
เรียบร้อย <laughs> นี่คือวิ่งเสร็จนะ
มาวิ่งแล้วมากิน